สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอบข้าวโพดนะคะทุกคน ตอนนี้ข้าวโพดออกเยอะมากที่นิวซีแลนด์นะคะ ก็ราคาถูกนะคะ ฝักละ1ดอลนะคะ ค่ะ เราจะมาอบง่ายๆใส่ไมโครเวฟนะคะ ค่ะข้าวโพดไซส์นี้นะคะก็ไม่ใหญ่มากนะคะ หรือว่าก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ประมาณปานกลางนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะอบนะคะ ทุกคนเราก็ปอกออกนะคะ ปอกเปลือกออกนะคะ ให้เหลือประมาณ1ชั้นถึง2ชั้นนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำค่ะ แล้วทุกคนคะก็ตัด <laughs> ฝอยเขาออกนิดนึงนะคะ เวลาเอาไปอบมันจะได้ง่ายค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นบางๆอยู่นะคะ1ชั้นถึง2ชั้นนะคะ เสร็จแล้วก็น้ำราดนะคะ ไม่ใช่ล้างน้ำ น้ำราดให้เขามีความชื้นนะคะ ค่ะ แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวรอไปใส่ไมโครเวฟค่ะ ทุกคนคะ เราจะใส่เข้าไปเลยอย่างนี้นะคะ 5 นาทีค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าข้าวโพดนะคะฝักใหญ่กว่าก็อาจจะเป็น 6 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวโพดของเรานี่แค่ 5 นาทีนะคะ ค่ะ เราก็จะมาปอกแล้วก็หั่นนะคะ ทุกคน ตอนนี้ร้อนมากเลย โอเค ค่ะมันจะหวานนะคะ ทุกคน หวานกว่าเอาไปต้มนะคะ เพราะว่าสารอาหารของเขานะคะ ยังอยู่ครบถ้วนนะคะ ไม่ได้ออกไปจากน้ำที่ต้มนะคะ ค่ะ ต้มไม่ก็ยังมีสารอาหารเยอะอยู่ แต่ว่าอันนี้จะเยอะมากกว่านะคะ ไม่ได้ออกไปเลยแค่อบนะคะ ทุกคนเหมือนกับที่ว่าเอาไปนึ่งคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวตัดตรงนี้ออกก่อน หรือเอาไปย่างนะคะ แต่ย่างมันก็จะออกไหม้นิดนึงเนาะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะทุกคนหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าซื้อข้าวโพดนะคะ ดิบๆมานะคะ มีไมโครเวฟที่บ้านนะคะ ก็อบไปเลยค่ะ 5 นาทีนะคะ หรือถ้าเขาฝักใหญ่กว่านะคะ ทุกคนก็ 6 นาทีนะคะ หรือ 7 นาทีแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความอ้วนของเขานะคะ ค่ะ เราก็ชิมดูได้นะคะ เวลาอบเสร็จแล้วว่าสุกหรือยังนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ เทคนิคง่ายๆของการคลุกข้าวโพดนะคะ ค่ะ ขอลาไปทานข้าวโพดก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ